สำหรับใครนะคะที่ติดตามช่อง JONGNOW ของพวกเราอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ช่อง JONGNOW นะคะ ทะลุ สี่หมื่น sub ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้ค่ะพวกเรานะคะเปิดให้ทุกๆคนนะคะ ได้กด subscribe นะคะเป็น membership ของ JONGNOW สามารถเลี้ยงกาแฟสาวๆได้นะคะ เพียงเดือนละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าถึงคอนเทนต์ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์หลังแมตช์นะคะ และการแชร์ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ ที่เพื่อนๆเนี้ยจะได้ชมก่อนใครเพื่อนเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีคอนเทนต์สนุกสนานใหม่ๆ ที่ทำให้พวกเราชาวแบดมินตันทุกคนเนี่ย crazy กับวงการแบดมินตันนี้ไปด้วยกันนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถกดปุ่มที่คำว่าจอยได้เลยนะคะ เพียงเดือนละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วมาดื่มกาแฟ ดื่มโกโก้ ดื่มชาเขียว ชาเย็น ชามะนาว ไปด้วยกันนะคะ